นี่คือสบู่กาแฟสครับ ที่บอกว่ากาแฟสครับนี่คือมีเม็ดกาแฟอยู่ในก้อน จะช่วยขัดผิวเก่าเผยผิวใหม่ด้วยเมล็ดกาแฟ ซึ่งเทคนิคกาแฟสครับเป็นที่นิยมมากในเรื่องของการขจัดเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม สบู่กาแฟสครับยังอุดมด้วยสารคาเฟอีนที่เด่นในเรื่องการลดเซลลูไลท์ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยกระชับผิวลดความมันพร้อมปรับสมดุลให้กับผิวใช้ได้ทั้งผิวกายและผิวหน้า สบู่มิสดีทุกก้อนมีส่วนผสมหลักคือ shea butter เข้มข้นเพิ่มความชุ่มชื้นนุ่มนวลอ่อนเยาว์น่าจะใสเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ สบู่มิสดีทุกก้อนปราศจากผงฟอง สารฟอกขาวหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายที่อาจจะสะสมในร่างกายของท่านในระยะยาว อ่อนโยนจนเด็กและสตรีมีครรภ์ก็ใช้ได้ จึงปลอดภัยสบายใจ รักธรรมชาติรักสุขภาพต้องรักมิสดีครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ไอ ดี มิสเตอร์ดีโด่ง line ไอ ดี มิสเตอร์ดีโด่ง สอง line ไอ ดี มิสเตอร์ดีโด่ง สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
นะกลับเข้าสู่รายการรู้ทันนะนะครับ เมื่อวานนี้นะมั้งครับคุณทักษิณไปขึ้นศาลคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตามกันสักนิดนะฮะเพราะว่ารู้ทันเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า ฝากฝั่งคุณทักษิณเนี่ยมีประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองจำได้ใช่ไหม ประเด็นไหนฮะประเด็นที่ไปสัมภาษณ์สื่อเกาหลีอ่ะตอนสมัยรัฐบาลนายประยุทธ์ ยึดอำนาจคือยุคคสชปีห้าแปด คุณทักษิณไปสัมภาษณ์ สื่อเกาหลีนะครับก็โดนเรียกว่า กล่าวหาว่า โดยกองทัพบกสมัยนายประยุทธ์โดยคณะรัฐประหารนะพูดง่ายๆ นะไปแจ้งความว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดจาจาบจ้วงไปถึง นะข้างบน เรียกว่า ละเมิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่างั้น โดยเบสิกนะระวังนะเรื่องนี้ผมบอกให้ฟังว่ามันโคตรนันเซนส์เลย คนอย่างคุณทักษิณเนี่ยจะไป นะไปพูดลักษณะหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นไปได้ไหมระวัง โดยเจตนาเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะเขาไม่ใช่เด็กๆเขาไม่ใช่ คนไม่มีต้นทุน เนี่ยเป็นคนที่มีต้นทุนสูงทางสังคมด้วยเพราะฉะนั้นการสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้แล้วจะไปพูดลักษณะหนึ่งหนึ่งสองนี่ท่านลองคิดดู นะมันเป็นไปได้ไหมเอาคิดพื้นฐานแค่นี้ ส่วนรายละเอียดเรื่องนี้เราพูดกันเยอะแล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามประเด็นในคุณทักษิณก็กล้าหาญนะครับที่จะเดินไปสู่ศาลพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ ไปฟังนะ การไต่สวนเนี่ยนี่สามนัดแล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยสามนัดที่พูดให้ฟัง นะซึ่งเป็นการไต่สวนพยานโจทก์เนี่ยแล้วเมื่อวานนี้ก็ไป ฟัง สืบพยานโจทก์วันที่สามคุณทักษิณไปอีก แต่คราวนี้เนี่ยนะครับนั่งรถโรลส์รอยไปซึ่งเป็นรถกันกระสุนใช่ไหม นะทะเบียนอ้าวทะเบียนนะ <laughs> ถอถอสองหกเจ็ด อ่างวดวันที่สิบหก สองหกเจ็ดเอาจดไว้จดไว้จดไว้นะสองหกเจ็ดระหว่างนี้ก็จะได้มีเวลาหาเลขนะฮะเพราะว่าลอตเตอรี่จะต้องหาเลขนิดนึง สองหกเจ็ดนะเอาสองหกเจ็ดนะถ้าใครถูกยังไงก็ นะฝากแบ่งมาบ้าง <laughs> ฝากมาซื้อผลิตภัณฑ์มิสดีด้วยนะอ่ะ อ่ะก็เป็นรถหุ้มเกราะถ้าฟังฮะอันนี้ผมก็เอ๊ะเอะใจเหมือนกันว่าทำไมคุณทักษิณ ทีนี้ช่วงนี้ต้องเปลี่ยนมานั่งรถหุ้มเกราะเนี่ยครับนะผมก็ถึงว่าสัญญาณ อันตรายอะไรหรือเปล่านะครับมีการคุกคามคุณทักษิณหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลแต่ว่าเรื่องนึงอ่ะที่ คุณทักษิณพูดมาฝากบอกมาผ่านทนายท่านคุณวิญญัติชาติมนตรีเนี่ยนะครับ ก็ฝากมาบอกว่าพอดีวันนั้นมีพี่น้องเสื้อแดงเราไปจากสิบเขตเอ่อห้าสิบเขตกทม นะครับก็ไปให้กำลังใจกันที่ศาล ยืนกันเต็มถนนนะฮะแดงเถือกกันไปเลยวันนั้น ปรากฏรถคุณทักษิณผ่านไปไม่มีโอกาสได้โบกไม้โบกมือทักทายพี่น้องเสื้อแดง คุณวิญญัติก็ออกมาบอกว่าฝากไว้นะครับว่าไม่สามารถจะโบกมือทักทายได้ เพราะหนึ่งนะมังฮะการไปศาลนี่บอกให้ฟังนะ ผมเล่าให้ฟังงี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เข้าใจคุณทักษิณ คือ คุณทักษิณนี่เป็นคนสำคัญและขณะนี้มีความขัดแย้งมันไม่ใช่แค่ขัดแย้งในประเทศท่านฟัง เนี่ยมันมันขัดแย้งไปถึงกัมพูชา ท่านนึกออกไหม เขาเนี่ยนะฮะใช้กลยุทธ์ ใช้เล่ห์แอบอัดคลิปจนกระทั่งไอ้ฝั่งขแมร์ ฝั่งไทยนะครับไอ้พวกเนี้ย เห็นหน้าเห็นตากันอยู่เนี่ยไปรับลูกร้องศาลปกครองเอ้ยร้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อจะให้ปลดนายกซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันมาจากเขมร มันมาจากกัมพูชามันมาจากฮุนเซน แล้วก็มีคนรับลูกฝั่งนี้ไปยื่นศาลเพื่อปลดนายก นั่นแหละครับเป็นสัญญาณคุกคามความมั่นคงของชาติแล้วท่านฟัง และไอ้พวกที่เย้ยวเย้ยวอยู่ทุกวันนี้ถ้ามันก็เห็นนะฮะอาการอย่างนี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติหรือไม่อะผมคิดดู เรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาตินะท่านฟังเป็นเรื่องของความมั่นคงระหว่างชาติเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับจะมานั่งรถหุ้มเกราะแล้วก็ต้องการความปลอดภัยสูงสุดในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นท่านฟังครับที่คุณทักษิณไปศาลเนี่ย เป็นเขาเรียกว่ากำหนดการที่คาดได้ นะครับเพราะฉะนั้นจุด ตรงเนี้ย นะฮะจุดที่เขาจะลงมือเนี่ยคือคือจุดที่เขาคาดได้ว่าคุณทักษิณจะมา เข้าใจใช่ไหมฮะความปลอดภัยเบื้องต้นคือการไม่รู้ว่าเราไปไหนมาไหนเวลาใดที่ใด นะฮะไอคนที่หวังจะลงมือหรือศัตรูเนี่ย นะมันก็ไม่สามารถจะเตรียมการล่วงหน้าได้ แต่ที่ศาลนี่จะบังคับก็ต้องบอกว่าทีมอารักขาหรือทีมความปลอดภัยของคุณทักษิณผมเชื่อว่าให้คำแนะนำว่า จุดนี้ที่คุณทักษิณไปศาลเนี่ยเป็นจุดที่คาดเดาได้ทั้งสถานที่และเวลา เพราะฉะนั้นเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวันแรกๆที่ไปคุณทักษิณก็ไม่ได้ออกมาพบปะ มวลชนนะครับถูกเก็บตัวตามผมเชื่อว่าเป็นไปตามความ แนะนำของทีมรักษาความปลอดภัยซึ่งขนาดคุณอุ๊งอิ๊งยังเป็นเป้าหมายเลย นะครับหวังจะโค่นล้มนายกไทยแล้วคุณทักษิณเนี่ย คนสำคัญที่ยิ่งกว่าอีก นะครับอันตรายมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจกันหน่อยนะ ต้องเข้าใจคนเสื้อแดงต้องเข้าใจนะฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าวิกฤตไม่ใช่เล่นนะเป็นความวิกฤตระหว่างชาติสงครามกำลังจะเกิดเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ นะฮะอันเนี้ยนะครับอย่าประมาทกัมพูชาเด็ดขาดเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับก็เลย เป็นเรื่องที่ผมบอกว่าไม่ต้องแปลกใจที่คุณทักษิณจะมีการอารักขาอย่างเข้มงวดและคนเสื้อแดงก็อาจจะเข้าไม่ถึง โดยปกติ ซึ่งปกติไปไหนมาไหนคุณทักษิณก็จะไม่ถือตัวเลยนะฮะจะพบกับคนเสื้อแดงได้ทุก เรียกว่ากอดคอ เข้าถึงกันได้เลย นะครับผมยังไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีหรือคนสำคัญคนใดในโลกนี่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ถึงขนาดนี้ นะกอดกันหอมแก้มกันได้เลยอ่ะ <laughs> นะในขณะที่เคยไปเห็นผู้นำต่างชาติไอ้ลักษณะเนี้ย ไอ้การเข้าใกล้ถึงขนาดกอดกันได้หอมกันได้เนี่ยนะโอ้แทบไม่มีเพราะฉะนั้นตอนนี้เว้นวรรคหน่อยนะมังต้องบอกคนเสื้อแดงเหมือนกันช่วงนี้ต้องเตือนกันหน่อยครับว่าเป็นช่วงที่มันไม่ใช่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยของทักษิณนี้ต้องมาก่อนนะฮะพี่น้องเสื้อแดงเราคงเข้าใจ ทีนี้วันนี้ครับก็เป็นเรื่องของชั้นสิบสี่นะ เมื่อวานนี้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองวันนี้กรณีชั้นสิบสี่เนี่ยวันนี้ก็เดินหน้าด้วยนะครับเห็นไหมฮะมันเดินไปพร้อมๆกันหมดเลยทุกกระบวนการ ในช่วงเวลานี้วันนี้ทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองก็เปิดนัดไต่สวนรู้สึกจะนัดแรกด้วยนะฮะไต่สวนพยานอันนี้คือคดีชั้นสิบสี่จำได้ไหมที่ ขึ้นศาลไปแล้วก็ นะแพทยสภาเขาหวังว่านะฮะมติแพทยสภานี้ศาลฎีกาจะเอามาเกี่ยวข้องเนี่ย ปรากฏว่า แอลแดกอุตส่าห์ลงมติลงโทษสามหมอซะสามซะหนักหนารู้ทันก็บอกแล้ว นะครับว่าเขาเอาเอามาไม่ได้หรอกนะครับมติแพทยสภามันยังไม่สิ้นสุด เอามาได้ยังไงอ่ะใช่ไหมครับมันยังคาราคาซังนะฮะแล้วมีสามหมอเขาจะฟ้องศาลปกครองอีกอ่ะ สรุปแล้วเขายังร้องเรียนว่าไอ้คำวินิจฉัยของแพทยสภาไอ้มติแพทยสภาเนี่ยนะครับมันเป็นความไม่ชอบธรรมเขายังบอกอย่างนั้น แล้วกำลังแล้วก็ร้องศาลปกครองนี่เดินหน้าร้องศาลปกครองแล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามครับเรื่องนี้ ศาลฎีกาที่จะเอา มติแพทยสภานะครับเอามาเป็นสำนวนในศาลฎีกานี่ผมว่า คงต้องรอให้ศาลปกครองพิจารณาก่อน นะครับต้องทำให้เรื่องนี้ถึงที่สุดก่อนแต่นั่นหมายความอีกหลายเดือน นะศาลฎีกาน่าจะจบเรื่องนี้ก่อนเนี่ยภายในเดือนเดือนนี้เดือนเดือนนี้ละมั้งเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ยรู้เรื่องแล้วนะฮะชั้นสิบสี่ วันนี้เนี่ยก็เรียกแพทย์ นะแพทย์มาคุยได้แก่แพทย์เวรนะฮะพยาบาลประจำที่ประจำเรือนจำแพทย์ทหารนะฮะมาให้ปากคำรวมทั้งสิ้นห้าปาก นะป่านนี้น่าจะเสร็จแล้วนะเวลาเที่ยงนะส่วนคุณวิญญัติวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาหลักฐานประวัติการรักษาตัวที่ต่างประเทศเนี่ย มาขึ้นศาลด้วยขออนุญาตเป็นหลักฐานเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าศาลจะอนุญาตหรือไม่ก็น่าจะอนุญาตนะเพราะเป็นหลักฐานที่ หลายๆคนอยากเห็นแต่มันเป็นข้อมูลลับส่วนตัวนะฮะถึงเวลาเขาก็เอามาเปิด คือประวัติการรักษาตัวคุณทักษิณที่ต่างประเทศก็จะได้รู้แล้วครับว่าคุณทักษิณนั้น นะ ป่วยในลักษณะใดเป็นโรคเฉพาะทางแบบไหนอันตรายอย่างไรนะครับเขาถึงต้องให้ไปนอนโรงพยาบาลชั้นสิบสี่ในวันนั้น นะหลักฐานสำคัญตัวนี้เพิ่งมาเปิดเผยกับศาลวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องไอ้หนึ่งหนึ่งสองย้อนกลับไปนิดนึงท่านฟัง ปรากฏว่าวันที่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นการซักพยานโจทย์นะ หมายความว่าไงพยานโจทย์ก็หมายถึงซักคนฟ้องอ่ะฝั่งพยานฝั่งจำเลยเนี่ยฝั่งคุณทักษิณเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นให้ปากคำเลย สองสาม วันนี้เป็นการซักพยานฝ่ายโจทย์ทั้งนั้น ซึ่งนะฮะดูสีหน้าสีตา ดูท่าทางของคุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความซึ่งไปปฏิบัติงานในศาลก็หมายความว่า ทางโจทย์จะขึ้นบัลลังก์และให้คุณวิญญัติซักฟอกซักถามในฐานะที่คุณฟ้องเขาว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณรู้ไหมอะไรเป็นยังไงอันนี้หรือเปล่าอย่างนั้นนะรู้ไหม ดูท่าทางสามวันนี้นะเป็นการพิจารณารับก็จริงเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าพูดอะไรในศาลแต่เราดูสีหน้าแล้วมั้งดูสีหน้าท่าทางและความมั่นใจของวิญญัติเนี่ยสามวันเนี้ย ผมบอกให้ฟังว่าดูสีหน้านักมวยแล้ว <laughs> ลงจากเวทีมานี่หน้าแช่มชื่น นะเหมือนจากออกออกจากห้องสอบอะและทำข้อสอบได้อะนะสีหน้าแบบนั้นนะบางเพราะฉะนั้นการซักพยานสามวันนี้ผมเชื่อว่า นะฮะ ผมเชื่อว่าไม่หนักใจและเนี่ยประเด็นนี้สำคัญเลยเพราะนี่คือโจทย์ นะส่วนเดี๋ยว พยานจำเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไปนะฮะตรงนั้นก็จะดูว่าอัยการฝั่งโจทย์เนี่ยก็จะซัก ว่าอย่างไรแต่ว่าดูทรงนี้นะดูทรงนักมวยนะ ดูสีหน้านักมวยแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้พยานโจทย์ที่ซักไปสามวันเนี่ย นะฮะเชื่อว่า ดูสีหน้านักมวยนะเชื่อว่าเราได้เปรียบนะทำไม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
แล้วทั้งหมดผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์ดีตอนนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากพื้นฐาน base ของธรรมชาตินะครับ นะล้วนๆเลยท่านผู้ฟังครับก็เรียกว่าดีต่อสุขภาพดีต่อผิวพรรณแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงท่านผู้ฟังใช้แล้วจะรู้สึกว่าคุ้มค่าที่เดียวเชียวนะฮะ อ่ะ ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านหนึ่งให้ให้ฟังสักท่านนะครับ อ่ะนะครับนี่นะนี่แฟนรายการรู้ทันนะครับแล้วก็เป็นแฟนๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีด้วยเขียนกันเข้ามาเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหน้าม้าแต่อย่างใด เล่าให้ฟังกันซื่อๆแบบนี้ครับบอกติดตามผมมาโดยตลอดนะครับชอบผลิตภัณฑ์มิสดีนะใช้ดีสมชื่อโดยเฉพาะครีมนวดนะแน่นะเป็นคนชอบทำสีผมมาก หลังทำผมนี่ผมจะสักๆใช่ครับผมมันจะเสียครับท่านผู้ฟังฮะ ทำผมสีผมใหม่ๆทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะใช้ใหม่ๆเนี่ยทำผมใหม่ๆเนี่ยผมมันจะเสียท่านครับอ่าทีนี้นะก็บอกว่าพันกันด้วยนะครับแต่พอใช้ครีมนวดมิสเตอร์ดีแล้วเนี่ยผมมันนุ่มมากๆเลยมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูสีผมสวยเป็นเงางามเป็นคนผมยาวมากๆนะครับมาสระผมบ่อยๆก็เลยอยากให้พี่โด่งทำแชมพูกับครีมนวดแบบ refill ค่ะจะได้ช่วยลดขยะด้วยนะครับขอบคุณมาก นะครับสำหรับถ้าท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีแล้วยังนะกรุณาเขียน มาบอกเล่า เก้าสิบ เป็นรีวิวส่งกันถึงกันแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับทั้งผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีและเป็นกำลังใจให้กับรายการรู้ทันด้วยนะครับขอบพระคุณมากทีเดียว
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มจะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับหรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ